สวัสดีครับ
ส้นหาเม็ดเดียว
บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมครับพามารับชมตรงหวดครับท่านผู้ชมครับ พ่ออุดรพ่อเซียนอุดรครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้อยู่กับพ่อศักดิ์นะครับผมเอามารับชมน้ำกันว่างวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อเซียนอุดรและพ่อศักดิ์นะครับเนาะครับเพิ่นจะเน้นจะเด่นตัวใดครับเอาครับบ่อะไรครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพ่อศักดิ์สวัสดีครับ
ครับครับครับหวัดดีหวัดดี
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์
ครับหวัดดีหวัดดี
อ่า เอาในพ่อศักดิ์เขียนสูตรพ่อศักดิ์นะครับเนาะปะทะกัน
อือฮึตัดออกซะนี่
ครับ อ่าพ่อ
อ้าวอะไรจำหนึ่งได้กันเรื่อง
เอาเบิงอ่า
เอาตัวเน้นตัวเดียวพอ
อ่าเน้นตัวเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผมอยู่ในวัด
ครับ
ครับผม ครับ
พ่อศักดิ์ แปดสองแปดสามโอ
โอ้้สามสูตรเลย
อ่า แปดสามมีสามตัวน้ำบอกของพ่อศักดิ์ครับผม
แปดสามสามตัว
อ่า ห้าแปดสาม โอ้ตัวง่ายๆเลยพ่อ้เขียนสนีเลยห้าแปดสามตัวนั้นเลยพ่อ
โอ
ตัวเด่นตัวเด่นสามตัวห้าแปดสาม
อืมตัวเด่น ครับ อ่าเอาพ่อศักดิ์นะครับ
เอาถูกอือ
อ่าของพ่อศักดิ์ ครับของพ่อศักดิ์ อืม ครับ
อันนี้บน
ครับอืม บนเนาะพ่อเนาะ
บนบน บน
ครับเอาท่านผู้ชม พ่อศักดิ์นี่ครับบ่บ่ต้องเอาหลายตัวพ่อศักดิ์บอก
แท่น บอบอบอต้องอะไรตัว
หลักสิบบนคือหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
หลักหน่วยบนหนึ่งสองสาม
จุดแล้วแปดจุดแล้วหน่วย
อ่า แปดสองแปดเอาพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์พ่อ
เท่านั้น
มั่นใจแค่นี้เม็ดเดียวเลยบ่พ่อ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว้
โอ เม็ดเดียวครับ
แปดหนึ่งประจับให้บ่พ่อ
บอ
บอแปดแปดสองกับแปดสามเท่านั้น
โอ้บ่มักบ่ค่ะโอ้เอาแปดสองกับแปดสามแค่นั้นเนาะค่ะ
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวก็สิบ่จับเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วห้า
ค่ะ
กับหก งวดนี้ ยังล่ะ
สามแปดแปดสอง
บ่งวด ออกตัวนี้บน
เก้าครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นล่าง
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้ไปบนพ่อหกเก้า
แม่นหกเก้าเป็นบนตัวหามาล่าง
ตัวหานี่มามาล่าง โอ้ครับ
งวดนี้ สองกับสาม เลยเน้นที่สาม
โอ้เน้นที่สาม
ค่ะอืม
ตัวนี้สามกับสี่ ส่วนกันที่สาม
สามโอ้เอานี่ครับ
ค่ะ
สามบน
พ่อศักดิ์นะพ่อเขียนสิบหกนะครับสิบหกเดือนสิบพ่อ
งวดที่แล้วตัวนี้ห้าเม็ดเดียว
อ่า โอ
ส่วน้กันหาว่ามันสิแล่น
ครับ
ขึ้นบนมันลงล่าง
วัน วันนี้สามเม็ดเดียวนะพ่อ
อืม
แมนแมน
เนาะ เอาพ่อสิบหกตุลาเนี่ยพ่ออ่าวันสิบหกตุลา
มันตีน
งวด มันจิตจะ
อ่าเอา
ย่อเทตะตุย่อ
ครับ ท่านผู้ชมพ่อศักดิ์ฟันให้หางเดียว ห้าแปดสาม แปดสองแปดสามหนึ่งที่แปดสาม
ห้าแปดสาม
เอาเลยครับพ่อเซียนอุดรท่านผู้ชม เป็นไงพ่องวดที่แล้วคือว่าหกหกเก้า
ครับ
โอ้ เอาสูตรสูตรนี้เนาะพ่อเนาะตองวดเดี๋ยวปะทะกับพ่อศักดิ์เลย <laughs> อ่าเอานี่ครับผม สองเซียนนะครับท่านผู้ชม โอ้ตำรา
หกหกเก้างวดที่แล้ว
โอ้
อ่าโอ
ครับ
โอ
โอ้้
้
ครับผม
เข้าตามตัวเลยเนาะค่ะ
เซียนอุดรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขับลงไว้แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่พ่อ
ครับผม
เอาพ่อจะให้สูตรนี้บ่ต้องงวด
ครับผม
อ่า
สูตรเดียว
สูตรจะให้สูตรนี้เลย
ใจสูตรนี้เลย
อ่าท่านผู้ชมเพราะว่าพ่อ นี่ครับงวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นมีหลายสูตรด้วยครับพ่อเซียนอุดร <laughs> พ่อมาเอางวดนี้กับปะทะกับพ่อศักดิ์เลย <laughs> โอ้พ่อศักดิ์งวดนี้ หางเดียวเท่านั้นพ่อศักดิ์เนาะ
งวดนี้
เอาพ่อ
โอ้งวดนี้บ่ค่ะ
หางเดียวหางเดียว
เอาพ่อเขียนไหนเนี่ยพ่อ
เขียนเขียนเขียน
อ่าเพิ่นจะได้
ค่ะ
ดูก่อน
อ่า
ดูเทียบก่อน
อ่าโอ้นี่สูตรงวดนี้ อ่าครับผม
ถ้าไม่มาตามนี้ก็ตัวใครตัวมัน
อ่า
ค่ะ
เอา
ค่ะ
หลวงพ่อที่ถูกอีหลี
ให้พ่อเขียนให้ใหม่เนาะค่ะ
เออ
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมัน
บ้านเจ้าอยู่ไสน้อบ้านนี้น้อหาเห็นบ่น้อบ้านนี้
บ่เห็นดอกเด้อ อยู่ไกลก็ดอก
ตัวใครตัวมันนี่
บนบอกว่า บนเด่นสอง ครับพ่อ
ชนกัน
สามเจ็ดสอง
ชนกันที่สอง
โอ้เด่นที่สองภาษาของภาษาเด่นที่สามแต่ว่าของภาษามีติดแปดสองอยู่ท่านผู้ชม
ที่สาม
เขียนทีละ
ว่ามันยังพ่อ เจ็ดสามสองเอาพอเดี๋ยวลัง อ่าเจ็ดสามสอง เจ็ดสี่สอง ครับ เจ็ดห้าสองครับผม ล่าง ครับ หนึ่งอ่าเขียนต่อเลยพอ ครับ สามหนึ่ง
หนึ่งสาม
สามหนึ่ง หนึ่งสาม อ่าหนึ่งสามพ่อ แล้วก็ หกหนึ่ง หนึ่งหก โอ้ครับผม พอเอานี่ครับเขียนให้ชัดเจนครับผมใส่โลโก้พ่อนี่ก็ได้นะครับผมเนี่ย นี่พ่อ
หนึ่งสามก็มีล่าง
เซียนอุดรพ่ออ่าพ่อเซียนอุดร
หนึ่งสาม หนึ่งสามก็มี
ครับผม
ล่าง
สี่สองสี่สองห้าสอง
เอาเป็นไงพ่อศักดิ์มักน้ำบ่นี่
มันมันต้องเติมตัวนี้น้ำเด้อคันว่าเซียนอุดรนี่มันจะไปชนกับคนอื่น
ครับ
ต้องเติม
ต้องเติม
ต้องเติมนามสกุลใช่ไหม
สุดบุญบ่ครับผม
สุทธิบุญ
สุดที่บุญครับเซียนอุดรสุดที่บุญ
มักอยู่ล่างนั่น
<laughs> เอา ครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ ครับพ่อเซียนอุดรพ่ออุดรก็ได้นะครับเนาะพ่ออุดรจังหวัดนี่ครับผม ขับบนวิ่งสองนะพ่อเนาะ
ครับ
สามสองสี่สองห้าสองเน้นที่สี่สอง ครับสามตัวสามเจ็ดสองเจ็ดสี่สองเจ็ดห้าสองเน้นที่เจ็ดสี่สอง ล่างวิ่งหนึ่ง ครับผมล่างวิ่งหนึ่ง
กระดอกตัวนี้มา
เอาพ่อนี่นี่คือตัวเด่นบนเนาะพ่อเนาะ
กระดอกตัวนี้มาเข้าไปเป็นเฒ่าแก่ขอเมียให้หมด
เด่นบนเด่นล่าง
ศูนย์สี่สอง
เน้นที่สี่สองป่ะครับ
ครับ
เน้นที่สี่สอง สามตัวเจ็ดสี่สอง ล่าง ครับเด่นหนึ่งครับผม สามหนึ่งหนึ่งสาม หกหนึ่งหนึ่งหกพ่อ
ครับ
เน้นที่หกหนึ่งหนึ่งหกนี่ป่ะครับ
ครับผมล่าง
โอ้ท่านผู้ชม นี่ครับสูตรนี่สูตรงวดที่ผ่านมา หกหกเก้าเป็นบ่พ่อ
ครับนี่
โอ
อยู่ตัวเดียว
้ ครับท่านผู้ชม
ที่ผ่านมาเขาทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะค่ะ
ครับผมเอาพ่อซักมักน้ำบ่นี่
มัก
มักน้ำบ่ครับ
หนึ่งหก ก็สิมากันมันก็มีอยู่นี่บาดนี้หมากัดลูกขาลูก
ครับ ครับ
ปีกายนี่ก็กัดอยู่พี่ไปเปิดเบิ่งกัดแดงยิ่งครึ่ง
อืม ครับ
งวดนี่ก็วังสองสามหมื่น ก็กัด
ครับ
ก็มีหนึ่งหก
อื
เท่าหกกังดับดับหน่วย
ม
หกดับหน่วย
<laughs>
เลยเลยเลยเป็นหกหนึ่งเลย
อ่าเอาเลยครับพออุดรพอเสี้ยนดอนมักน้ำพอซักบริหาแปดสามนี่คือ เด่นนี่ต่างกันนี่ครับพอซักเด่นบนนี่เด่นสาม
เออ เล่นสาม
เด่นสามพอเซียนอุดรนี่เด่นสอง
บ่ผิดบ่ผิดนี่สองกับสามไม่ผิด
ครับ โอ้แต่ว่าตรงกันอยู่ด้วยพอ
มักตัวเดียวนี่แหละ
อ่า
แต่ว่าของพ่อสูตรที่สี่มันเป็นสามแปด
ครับ อืม
สามแปดอันนี้สิบ
ครับ อืม
นี่หน่วย
ตัวเดียวกันนะมันตัวกลับ
ครับ
บ่ได้กลับอันนี้บ่ได้กลับอันนี้
<laughs> อ่า เอาครับผม มากินเขาวน้ำกันเด้อท่านผู้ชม
อันหนาไปใส่ผ้าขาว
หนึ่งสามก็มีหนึ่งสาม
หนึ่งสามก็มีบอกว่า
มีมี หนึ่งสามมี
เอาส้นกันอีกบอกไอ้
อืม ครับ
เออหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งหก
อืม ครับ
นี่
อืม
ตัวเดียวกันนั่นละนั่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งสาม คนว่ามันเหล็ก
พ่อเส้นอุดรสี่สองเล่นบ่
เอาเอา
บนสี่สองเม็ดเดียว
ปั้นมาแล้ว
มีสามสองสี่สองหาสองเน้นที่สี่สองเม็ดเดียวล่าง
สามตัวเน้นที่สี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่สอง
ลักร้อยกับเขาอยู่น่ะ
เขาย่นว่าพศักดิ์
กับเขานั่น
อ้าว
นี่
อ่า
ชนเรียกอ้ายแล้วโอ้ยสบายใจเลยครับ
ลักร้อย ลักร้อยบ่ลักร้อยมัน
เอฟ ซี
บ่ผิดนี่
กับ
มันหาตัวมันบ่ผิดนี่
ล่าง
นี่งวดที่แล้ว
วิ่งหนึ่ง
นี่งวดก่อนน่ะ
หกหนึ่งหนึ่งหก
มันออกเจ็ดศูนย์สามเจ้านั่งหาตัว
กับ
มันมาส้นอยู่นี่งวดที่แล้วมันส้นกันหากับหกกับเอาหก
อ่า กับ ตาม
โอ้
ดวง
นี้ครับผม
ยปู
นี้ฮ้อนแง่ง
ดวงนี้ฮ้อนด้วยเนี่ยปู
อ่าครับ
หันหน้าไปกินข้าว
เอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมากินอ่ากินข้าวน้ำกันครับบรรยากาศ ครับผม
อันนี้แล้วละเนาะ
ได้แล้วค่ะพ่อ
ครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าก็จะฝากไว้กับบรรยากาศ
ครับผม
นะครับเรามากินข้าวน้ำกันเด้อครับ เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องนะครับเนาะครับผม
มีหกคู่
เอาพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันเดือเขา